สวัสดีครับ สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุผู้จุคนครับ วันนี้มากิ๋นต๋ำเตาหรือว่ายำเตาตวยผมนะครับ แบบสูตรภาคเหนือครับ นี่ครับ ผ่อหน้าต๋าครับ ผมจะต้มป๋าหลิม เคาะจิ๊นใส่ด้วยนะครับ เคาะจิ๊นใส่จะได้หวานจิ๊นป๋าด้วยนะครับ ซอยหอมแดงใส่นักๆ ครับ ซอยมะเขือเปราะใส่ด้วยนะครับ เหมาะครับ ต๋ำเตาหรือว่ายำเตาครับ ภาคอื่นอาจจะว่าลาบเทานะครับ เหมือนเดียวกั๋นนะครับ หรือว่าสาหร่ายน้ำจืดครับ อ่ะ แต่แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ พวกผักกับก็เอามาเต็มสวนนะครับ ผักหนอกหนุ่มครับ ตั๋วโตหม้อๆ ครับ นี่ครับ อ่ะครับ มากิ๋นด้วยผมเน้อครับ เมนูแบบเมืองเหนือ เมืองเหนือแบบบ้านๆ ครับ นี่ครับ วันนี้โอต๋ำเตาเน้อครับ นี่ นี่ครับ ผ่อนี่ครับ หน้าต๋าอี้นะครับ โอต๋ำเตาครับ อ่ะ ผักหนอกหนุ่มครับ เหมาะๆ มะเขือ ผักครับ เหมาะครับ เอาครับ ต๋ำเตา มีผักจี <coughs> มีผักป้อม ต้นหอม ครับ หอมเป๋นเปื้อครับ อันนี้ผักหนอมหนุ่มออกครับ เตากลุ่มนี้แล้วนะครับ สำคัญตี้หอมแดงครับ มีหอมแดงก็เหมาะครับ ต้องซอยหอมแดงใส่ตวยครับ นี่ครับ ต๋ำเตาครับ ต๋ำเตา มะเขือนอม เป๋นสูตรตางเหนือครับ ยำเตาหรือว่าต๋ำเตา ภาคอื่นว่าลาบเทานะครับ เป๋นเดียวกั๋นนะครับ บางตี้บางอื่นมันก็ใส่น้ำปูนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ เหมาะอย่าง เหมาะแต๊ๆ ครับ <coughs> อันนี้ครับ มะเขือหนุ่ม ถ้วยนี่นักนะครับ แน่นครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ ครับ ผักจี ตึงเปิงเห็นหมดครับ ผักกับนี่ครับ โอ้ หนักๆ นี่เลยครับนี่ ครับ พอครับ ผักจีเข้ากั๋น เข้ากั๋นครับ กับต๋ำเตานี่ มะเขือหนุ่ม ลูกโดด โตโต เหมาะครับ เหมาะ นี่ ผักหนอก ก็เลิกครับนี่เนาะ ภาคอื่นก็มีอยู่นะครับ เรียกว่าลาบเทาเนาะ นี่สูตรของภาคเหนือครับ ต๋ำเตาหรือว่ายำเตา เหมาะเหมาะ ผักหนอกนมไปปุ๊บ นี่ครับ ได้ต๋ำเตาครับผักหนอกนมเนี่ยครับ ซึ่งสุดยอดนะครับผมแม่พี่น้อง ตู้ของกันครับ ก็พักเป็นเปื่อยเหมือนกันนะครับ อาหารเมืองเมียงครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ กินอยู่แบบเมืองเมียงครับนี่ครับต๋ำเตา มะเขือ หอมแดงครับ เอานี่ ผักชี ก็ผักชีนะครับ ผักชีลาวครับ บางคนเหนือฮ้องผักชีครับ อ้าว ตัดโตครับ ครับ ลูกโดดเผ็ดหน่อยครับ นี่ ไก่นุ่ม ต้องเหมาะครับ ลองเยียะผมนะครับ ผมต้มป๋าหลิมใส่ตวยนะครับ เคาะจิ๊นป๋าหลิมใส่ตวย เหมาะ ข้างนอก ข้างนอก ต้องโอจี้ครับ ป้อแม่ปี้น้อง นี่ครับ เหมาะแต๊ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ สูตรตางเหนือเนอะครับ แต่ละสูตรก็บ่เหมือนกั๋นครับ ต๋ำเตานะครับ แต่ละภาคนะครับ ครับ ครับ แล้วเอ็มเหมาะครับ เอาละครับ ตี้ปาป้อแม่ปี้น้องมากิ๋นต๋ำเตามื้อนี้นะครับ อิ่มปอดีครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ บ่เสี้ยงครับ ถ้าถ้วยบ่เละบ่เล่นนะครับ ต๋ำเตาสูตรตางเหนือของผมนี่จะต้มป๋าหลิม เคาะจิ๊นใส่ตวยหน้อยนะครับ พ่องก็ใส่น้ำปูนะครับ ก็ลำไปแหมอย่างครับ ขอหื้อผักกับครบๆ จี้นะครับ ลำเหมาะครับ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องจุกู้คนนะครับ ตี้คอยติดต๋ามคลิปของผมเน้อครับ จะใดก็จะบ่ลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ให้ผมจีนะครับ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อไปนะครับ บ่ว่าจะเป๋นคลิปปาแอ่วตางใด คลิปเยียะหยังกิ๋น แล้วก็คลิปปากิ๋นจะอี้นะครับ ท้ายนี้ผมก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องกู้กู้คนอยู่ดีมีสุข กึ๊ดสิ่งใดก็ขอหื้อสมความมุ่งมาดปรารถนา กึ๊ดเงินได้เงิน กึ๊ดทองได้ทอง หลับหื้อได้เงินหมื่น ตื่นหื้อได้เงินแสน หื้อปราศจากศัตรูตี้มาทำร้ายร่างก๋ายแล้วก็จิตใจ๋ อยู่ดีมีสุข กู้กู้กู้คนนะครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ